สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกแบบนี้หน่อยนะครับโอ้โห KDB ครับเควินเดอบรอยน์นะเซ็งเลยนะครับเหนื่อยแล้วเนี่ยยังต้องมาลงแข่งศึกเนชั่นลีกอีกนะครับรายการไม่สำคัญสักหน่อยนะครับ เควินเดอบรอยน์ครับมิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมครับระบายอารมณ์นะครับแบบไม่ปิดบังนะฮะหลังต้องมาลงเล่นในศึกเนชั่นลีกนะครับกับทีมชาติต่อนะครับหลังจากปิดฤดูกาลกับสโมสรได้ไม่นานนะฮะ แข้งวัย สามสิบ ปีครับมีคิวต้องพาทัพปีศาจแดงดำแห่งยุโรปเนี่ยลงทำศึกเนชั่นลีกกับเนเธอร์แลนด์นะครับนัดแรกในวันเสาร์นี้แล้วก่อนจะยิงยาวอีกสามนัดครับจนไปจบลงในช่วงกลางเดือนหน้านะฮะซึ่งเป็นช่วงเวลาหลังปิดฤดูกาลของการแข่งขันในระดับสโมสรเพียงไม่นานนี้เองนะครับ แข่งกันสองสัปดาห์เนี่ยมันก็นานเกินไปนะครับแต่ก็นะในฐานะนักเตะเนี่ยเราคงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ ผมเนี่ยไม่ได้ตื่นเต้นในการรอคอยการแข่งขันรายการแบบนี้สักหน่อยนะครับเควินเดอบรอยน์กล่าวนะครับ ผมมองว่าเนชั่นลีกเนี่ยมันไม่ได้สำคัญอะไรเลยแค่เกมกระชับมิตรหรูหราหลังจากซีซั่นที่ยาวนานและยากลำบากเนี่ยผมไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตารอจะมาแข่งขันอะไรแบบนี้นะครับ เราก็บอกได้ว่าเราเนี่ยอยากได้เวลาพักผ่อนมากกว่านี้แต่ก็คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงได้นะครับหลังจากลงสนามไปแล้วเนี่ยเราก็จะทำในสิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วครับมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ บอกอะไรไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเรานะครับนี่คือคำพูดของเควินเดอบรอยน์เขาบอกว่า มันไม่ใช่รายการที่สำคัญอะไรมากครับในศึกเนชั่นลีกมันก็แค่การกระชับมิตรที่หรูหรานะครับสำหรับการแข่งขันของระดับสโมสรนะครับเขาเล่นให้กับทีมชาติเบลเยียมนะครับเขาอยากได้เวลาพักผ่อนมากกว่าประมาณนั้นนะครับก็เลยออกมาระบายอารมณ์ของตัวเองสำหรับเควินเดอบรอยน์ที่ให้สัมภาษณ์ออกมานะครับทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับในคลิปนี้ครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดีครับจัดไปครับ